สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับมาหาความลับของปราสาทญี่ปุ่นหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ เขาบอกว่ามันจะอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ <coughs> ดูดิครับ มันจะอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่ามันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าหากเราลงไปอ่ะ จะเจอความลับนะครับ อุ้ย อ๋อ นี่ไงครับ ความลับของปราสาท ไม่รู้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดูลองฝั่งซ้ายกันดูนะครับ ว่าทำได้หรือเปล่า ฝั่งซ้ายก็ทำได้นะครับ ก็โอเคครับ ก็เพียงแค่นี้แหละครับ ก็จบแล้วนะครับ กับการหาความลับของปราสาทญี่ปุ่นนะครับ และวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ